สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับโอ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะคะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิด ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ก็จะมีท่านที่เกี่ยวกับเรื่องของการจะทดลองทำอะไรใหม่ๆ มีการเรียนรู้ มีการศึกษา มีการพัฒนาต่อยอด อะไรที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเอ่ย การเงินเอ่ย แล้วมันก็เป็นลู่ทางที่ดีซะด้วยสิ มี passion กับการที่ได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆช่วงนี้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะต่อมาค่ะ ตำแหน่งของหีนะ ความหายนะ ความไม่ดีไม่งาม ช่วงนี้เนี่ย เป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยตั้งเอาไว้สูงมากๆ คือเรียกได้ว่าถ้าเป็นนักกีฬา ถ้าเป็นนักวิ่ง ต้องที่หนึ่งเท่านั้น ไม่หวังที่สองที่สามค่ะ ต้องเหรียญทองเท่านั้นนะคะ ดังนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงมากขนาดนี้ ยอมรับว่าบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้สำเร็จบรรลุเป้าหมายของชีวิต มันอาจจะต้องใช้เวลา ต้องอดทน ต้องมีความพยายามอย่าย่อท้อในกลางทางก็แล้วกันนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของทนัง ทนังคือเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าหาเงินมาได้มาก คุณก็จะใช้จ่ายไปมาก ถ้าหาเงินมาได้พอประมาณปานกลาง ก็จะใช้พอประมาณปานกลาง คือเรียกได้ว่ามีการจัดสรรในเรื่องของการใช้จ่ายเงินช่วงนี้เนี่ยได้ลงตัวได้เป็นอย่างดี หรือว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เงินอยู่ไม่สามารถจะใช้จ่ายได้อย่างฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปีตา ปีตาคือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานของเรา ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมีกำแพงกับคุณมาก คุณทำดีขนาดไหน คุณพยายามขนาดไหน เขาก็มองเห็นว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นผลตอบแทนเล็กน้อย มันเป็นสิ่งดีงามเล็กน้อย ที่แบบเรียกได้ว่าทำดีแล้วไม่เห็นผลงานล่ะค่ะ พูดคำนี้ก็จะชัดเจนมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะพยายามทำดีให้ตายเลยนะ เขาก็ยังไม่เปิดใจให้เราในช่วงระยะเวลาเดือนนี้อะค่ะต่อมาค่ะ ตำแหน่งของมาตา มาตาคือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิง หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังสิ่งใด เป้าหมายชีวิตอะไร การเรียนการศึกษาต่อ การทำงานในรูปแบบไหน ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ เขาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในทุกๆทางที่เขาสามารถจะช่วยเหลือได้ อย่างเช่นถ้าครอบครัวใคร อ่า คุณพ่อคุณแม่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ เขาก็อาจจะช่วย support ในเรื่องของเงินทุน หรือสำหรับครอบครัวใครที่ผู้หลักผู้ใหญ่คือเป็นคนที่มีการงานที่ดี มียศมีตำแหน่ง มีความมั่นคงในชีวิต เขาก็จะช่วยฝากฝังเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสทางการงานโอกาสทางอนาคตความมั่นคงของตัวเราเองได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของโภคา โภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงนี้เนี่ย ให้ดูสถานการณ์ไปก่อนนะ ถ้าเกิดว่าการเงินมาดีขึ้น การงานมันมั่นคงนะ ค่อยตัดสินใจคิดเกี่ยวกับเรื่องของการจะซื้อบ้านก็แล้วกันนะคะ เรียกได้ว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้ แต่ดูไปตามสถานการณ์ความเหมาะสมด้วยนะคะ ประเมินด้วยตัวของคุณเองด้วยนะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของมัชชิมามัชชิมาก็คือความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของโครงกระดูกนะ ก็คือมันเปรียบเสมือนกับการที่เราทำอะไรที่มันเหมาะสมกับเรา การที่เราทำอะไรมาอย่างยาวนาน หรือการเดินสายตามบรรพบุรุษ การทำในสิ่งที่ครอบครัวเคยทำมาจะเป็นผลในทิศทางที่ดีต่อตัวคุณเอง รวมไปถึงเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ครอบครัวแนะนำ มันจะนำพาไปสู่ทิศทางที่ดีต่อตัวเราเองแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะบรรทัดที่สอง ไพ่ใบแรกค่ะ ตำแหน่งของตนุ ตัวตนของท่านในแนวทางของการปฏิบัติ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณก็จะมีพฤติกรรมของการนอนดึกมากๆเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าติดหนังหรือเปล่า ติดซีรีส์หรือเปล่า ติดฮอตสตาร์หรือเปล่านะ อาจจะมีคนที่แบบว่าเหมือนกับชอบใช้ชีวิตช่วงเวลากลางคืนมากกว่าที่จะใช้ช่วงเวลากลางวันนะคะ ยิ่งช่วงเวลานี้เนี่ย หลายๆท่านอาจจะ work from home การงานอาจจะแบ่งสรรเวลาได้ด้วยตัวของตัวเองนะ ดังนั้นช่วงกลางวันก็ใช้เวลาทำงาน ช่วงกลางคืนก็อาจจะรีแลกซ์ตัวเอง ก็เลยทำให้เรานอนดึกนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของกระดุมพระ เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย การเงินเนี่ยมันค่อนข้างจะติดติดขัดขัดอีลุงตุงนั่งทั้งเรื่องของเงินที่เข้ามาและเงินที่ออกไปมันไม่ได้ balance กันเท่าที่ควรจะเป็น รวมไปถึงอาจจะใช้เงินด้วยความแบบตามใจตัวเองมากมายขนาดนั้นไม่ได้ที่สำคัญอาจจะมีเกณฑ์ถ้าเอาว่าขั้นหนักเลยนะ ถึงขั้นต้องไปกู้หนี้ยืมสินไปยืมเงินคนอื่นเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะหนักแหละเข้าใจเลยสถานการณ์การเงินตอนนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของสหัชชะเรื่องของเพื่อนเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ช่วยเหลือเราได้ ถ้าเรามีสถานการณ์ปัญหาจริงๆ เพื่อนยืมเงินได้เปล่า เขาพร้อมช่วยคุณนะคะ หรือว่าเพื่อนทุกข์ใจจังเลย โทรไปขอคำปรึกษา เขาก็จะให้คำปรึกษาในมุมที่จากทุกข์อยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นดีนะคะ จากที่เหมือนกับจะย่ำแย่ก็จะกลายเป็นเห็นโอกาส เห็นหนทางที่ดี และมีกำลังใจกลับมามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของพันธุ บางครั้งจะหมายถึง ญาติพี่น้องหรือว่าในบางครั้งเนี่ยอาจจะแปลความหมายถึงตำแหน่งของหัวใจหรือความรู้สึกของคุณ ช่วงนี้เนี่ยมันมีใจเกี่ยวกับการที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น อยากจะทำบุญสุนทาน อยากจะสร้างแต่บุญกุศล อยากจะทำแต่คุณงามความดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีกับตัวเราเอง รวมไปถึงบางครั้งสังเกตนะคะว่า มีผมเทวดามีผมสีทองเนาะจะแปลความหมายได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศบางท่านอาจจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะเดินทางไปต่างประเทศไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาไปสร้างรากฐานความมั่นคงไปสร้างวิมานของเราที่อื่นไปเลยอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะปุตตะคือเรื่องของลูกหลานช่วงนี้เนี่ยคาดหวังการมีบุตรได้ไหมก็ต้องตอบตรงๆนะจุดนี้เลยว่ายังคาดหวังไม่ได้แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังหลายๆหนกับการคาดหวังในเรื่องของการมีบุตรอาจจะดูตามความเหมาะสมนะคะอาจจะพักเบรกไปช่วงระยะเวลานี้ก่อนก็แล้วกันเนาะต่อมาค่ะตำแหน่งของอริ คู่ศัตรูคู่อาฆาต โดยปกติแล้วมันจะแปลความหมายในเชิงของคนเนาะแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นเกี่ยวกับยานพาหนะดังนั้นจะต้องระมัดระวังเกณฑ์อุบัติเหตุอุบัติภัยในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับรถสองล้อไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือการโดยสารนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องของความรักสำหรับท่านที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะท่านที่โสดช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการที่ปลงตกไม่ได้อยากสนใจใครไม่ได้ in love กับเรื่องของความรักครั้งใหม่เพราะว่ารักครั้งเก่ายังฝังแน่นอยู่ในความรู้สึกอยู่ในจิตใจของฉันอยู่เลยยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่เลยนะก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจกับใครในช่วงระยะเวลานี้รวมไปถึงท่านใดก็ตามที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของแบบความรักที่ไม่ค่อยหวานชื่นเลยความรักอ่อนกำลังแรงลงไปเยอะเลยนะอยู่ในช่วงของการเบื่อหน่ายอยู่ในช่วงของการทำตัวเหมือนเป็นคนแก่มองหน้ากันแล้วก็อืมโอเคให้รู้ว่ามีกันอยู่ในชีวิตนะแต่ไม่ได้มีสีสันไม่ได้สดใสกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของ มรณะบรรทัดที่สามแล้วนะไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่จุดเทียนนะคะก็คือตำแหน่งนี้เนี่ยมันหมายถึงเกี่ยวกับสุขภาพเอ่อหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ทำให้เราสูญเสีย เอ่อสุขภาพร่างกายแบบทรุดโทรมลงไปนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเล่นมือถือในที่มืดทำให้ค่าสายตามันแย่ลงหรือว่าอาจจะมีเรื่องของพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการไปไหนมาไหนแล้วก็อาจจะมีความประมาทไปบ้างเล็กๆน้อยๆกาดตกไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเออก็ต้องระมัดระวังจุดๆนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองช่วงนี้เนี่ยมันจะเกิดจากพฤติกรรมของตัวคุณเองเลยค่ะยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ทันต่อมาค่ะตำแหน่งของสุภะคือเรื่องของคุณงามความดีสิ่งดีงามที่สุดในความเป็นคุณก็คือเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่เราไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะเป็นจะพูดว่าไงอ่ะเหมือนเป็นเฮดหรือว่าเป็นเป็นผู้นำในที่นั้นๆได้นะคะดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมักจะได้รับโอกาสที่ดีกับชีวิตเสมอละค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของกัมมะการงาน การงานในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีคนแบบหยิบยื่นโอกาสหรือว่ามีคนมาแนะนำว่าเฮ้ยลองไปทำตรงนั้นสิลองไปทำตรงนี้ดูสิแล้วถ้าเราไปตามที่เขาบอกหรือทำตามที่เขาบอกโดยเฉพาะถ้าเป็นครอบครัวของเรานะก็จะเป็นประสบความสำเร็จมากเค้กที่อยู่ตรงหน้าเด็กผู้หญิงก็คือเป็นความสำเร็จเป็นเค้กก้อนใหญ่มากๆเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะต่อมาค่ะตำแหน่งของลาภะลาภะคือเรื่องของความมั่นคงในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องของการจดหุ้นจดบริษัท เอ่อหรือว่าเป็นการจดเอกสารลงนามว่าเอาได้สมัครเข้าทำงานที่นี่เป็นการสมัครงานใหม่ๆหรือได้รับการตอบรับจากความมั่นคงใหม่ๆการงานใหม่ๆนั่นเองนะคะดังนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่กำลังมองหางานเนาะต่อมาค่ะตำแหน่งของพยายะก็คือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้อาจจะต้องกักตัวอยู่บ้านในสถานการณ์โควิดต่างคนต่างเอ่ออยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะรวมไปถึงมันอาจจะอยู่ในช่วงของเอ่อการที่จะต้องไปตรวจเช็คสุขภาพมีการไปพบหมอพบแพทย์บ้างนั่นเองค่ะ และสองตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งทาสาทาสีเป็นตำแหน่งของบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของตัวเราเองนะคะบริวารที่เป็นเพศเดียวกันในช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนกับ ไม่ค่อยได้ยุ่งกันไม่รู้ว่า work from home กันหรือเปล่านะช่วงนี้นะเหมือนต่างคนต่างทำงานไปต่างคนต่างมีหน้าที่เขาก็จะเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆอยู่แล้วแล้วพอยิ่งไม่ได้ทำงานด้วยกันเนี่ยก็คือยิ่งเงียบเงียบหายเข้าไปใหญ่เลยนะคะการงานก็เลยแบบช้าๆต้องคอยโทรตามต้องคอยจิกๆเขานิดหน่อยส่วนบริวารที่เป็นเพศตรงกันข้ามช่วงนี้ก็คือเหมือนกับมีก็เหมือนแบบช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะก็เรียกได้ว่าบริวารลูกน้องช่วงนี้เนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของการงานไม่ได้เรามีเราก็จะรู้สึกค่อนข้างเครียดแล้วก็วิตกกังวลกับเขามากกว่านะคะคือเรียกได้ว่าพึ่งพาตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่นี้นะคะ